สวัสดีครับทุกคน Q LIKE ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่แยกศาลาแดงนะครับ พาทุกท่านมาพบกับโครงการมิกซ์ยูสที่มีมูลค่าในการลงทุนสูงถึง 46,000 ล้านบาท และจะเปิดเฟสแรกภายในช่วงกลางปีนี้นะครับ นั่นก็คือโครงการดุสิตเซ็นทรัลพาร์ค ซึ่งตอนนี้ก็มีความคืบหน้ามากขึ้นเรื่อยๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นความสูงของตัวอาคาร รวมไปถึงบางอาคารก็มีการติดกระจกไปได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ วันนี้ครับผมเองก็เลยมาเดินเก็บภาพบรรยากาศความคืบหน้าให้ทุกท่านได้ชมกัน ส่วนจะมีความคืบหน้าไปถึงขนาดไหน ยังไงเรามาชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่บนสะพานลอยบนถนนราชดำริ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นในส่วนของสวนลุมพินี ส่วนด้านหน้าจุดนี้นะครับที่เห็นเป็นอาคารที่อยู่ระหว่างการก่อสร้าง จุดนี้ก็จะเป็นในส่วนของโครงการดุสิตเซ็นทรัลพาร์ค โครงการที่เราจะมาชมกันในวันนี้ครับ ด้านหน้าจุดนี้ก็คือแยกศาลาแดง เป็นจุดเชื่อมต่อของถนนราชดำริ ถนนพระรามที่4 รวมไปถึงถนนสีลม สำหรับโครงการดุสิตเซ็นทรัลพาร์คแห่งนี้ก็เป็นโครงการพัฒนาพื้นที่เชิงพาณิชยกรรมแบบผสม บนที่ดินขนาดจำนวน 23 ไร่บริเวณหัวมุมถนนพระรามที่ 4 ตัดกับถนนสีลมหรือว่าแยกศาลาแดง ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นในส่วนของสวนลุมพินีเขตบางรักกรุงเทพมหานคร ซึ่งที่นี่เองก็เป็นที่ตั้งเดิมของโรงแรมดุสิตธานี สำหรับโครงการนี้นะครับก็บริหารงานโดยบริษัทวิมานสุริยาจำกัดภายใต้การร่วมทุนของบริษัทดุสิตธานีจำกัดมหาชนและกลุ่มเซ็นทรัล โดยบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน ตั้งเป้าขึ้นเป็นแลนด์มาร์คหนึ่งของเส้นขอบฟ้ากรุงเทพมหานคร ด้วยความสูงสุดของอาคารที่ 69 ชั้น ก็คืออาคารด้านหน้าจุดนี้เลยนะครับ ภายใต้สถาปัตยกรรมแบบไทยโบราณร่วมกับสถาปัตยกรรมแบบไทยร่วมสมัย รองรับกลุ่มลูกค้าทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เมื่อเริ่มต้นโครงการนะครับใช้งบลงทุนอยู่ที่ 36,700 ล้านบาท ต่อมาได้เพิ่มเป็น 46,000 ล้านบาท นับเป็นการลงทุนครั้งใหญ่ที่สุดของกลุ่มดุสิตธานี ที่ต้องการจะพัฒนาและยกระดับพื้นที่ธุรกิจอันเป็นที่สำคัญใจกลางกรุงเทพมหานคร ให้กลายเป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพและสามารถแข่งขันได้ ด้านหน้าจุดนี้ก็คือโรงแรมดุสิตธานีกรุงเทพแห่งใหม่ ซึ่งจะเปิดให้บริการภายในปีนี้ครับ 2567 สำหรับโรงแรมดุสิตธานีแต่เดิมก็จะมีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ เรียกได้ว่าถึงแม้ว่าจะมีความสูงที่เพิ่มขึ้น แต่ในส่วนของยอดแหลมที่ด้านบนของตัวอาคารก็ยังคงไว้เหมือนเดิมเลยนะ โดยโรงแรมดุสิตธานีแต่เดิมก็จะเปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2513 มีความสูงอยู่ที่ 23 ชั้น นับเป็นอาคารสูงแห่งแรกของประเทศไทยเลยครับ ด้านหน้าจุดนี้ก็จะเป็นอาคารที่พักอาศัย เป็นอาคารที่สูงที่สุดภายในโครงการที่มีความสูงอยู่ที่ 69 ชั้นเลยครับสำหรับอีกหนึ่งอาคารที่ผมเห็นแล้วมีความคืบหน้าพอสมควรเลยนะก็จะเป็นในส่วนของอาคารสำนักงานเซ็นทรัลพาร์คก็คืออาคารด้านขวามือจุดนี้ครับตอนนี้ก็มีความสูงมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีการติดกระจกไปได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยครับ ด้านหน้าจุดนี้ก็คือสวนลุมพินี ส่วนด้านซ้ายมือของผมในจุดนี้ก็จะเป็นในส่วนของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สำหรับโครงการนี้เป็นโครงการที่วิวดีมากเลยนะครับ มองมาก็เห็นในส่วนของสวนลุมพินีอย่างชัดเจนเลยครับ หลายๆท่านก็อาจจะสงสัยนะครับว่าโครงการที่มีมูลค่าในการลงทุนสูงถึง 46,000 ล้านบาท ภายในโครงการนี้จะมีอะไรบ้างสำหรับภายในโครงการดุสิตเซ็นทรัลพาร์คแห่งนี้นะครับก็มีการแบ่งพื้นที่ออกเป็นทั้งหมด 4 ส่วนดังนี้ครับส่วนแรกนะครับส่วนฐานอาคารเป็นโครงการศูนย์การค้าเซ็นทรัลพาร์คความสูง 8 ชั้นเหนือพื้นดินทั้งหมด 6 ชั้นใต้ดินจำนวน 2 ชั้น พื้นที่รวมจะอยู่ที่ 80,000 ตารางเมตร ประกอบไปด้วยห้างสรรพสินค้า ร้านค้า ร้านอาหาร โรงภาพยนตร์ โดยชั้นใต้ดินก็จะเชื่อมต่อกับโถงของห้องออกบัตรโดยสารของสถานีสีลม และเชื่อมต่อกับทางเดินลอยฟ้าไปที่สถานี BTS สถานีศาลาแดง นอกจากนี้นะครับยังมีการจัดสรรพื้นที่บางส่วนจำนวน 7 ไร่ เป็นสวนสาธารณะและลานกีฬากลางแจ้งด้วยครับ ส่วนที่2นะครับอาคารสำนักงานเซ็นทรัลพาร์คออฟฟิศความสูง 43 ชั้น พื้นที่รวมจะอยู่ที่ 90,000 ตารางเมตร ออกแบบในโทนสีเงิน และให้มุมมองโอบล้อมสวนลุมพินีทั้งหมด ส่วนที่3นะครับอาคารที่พักอาศัย ประกอบไปด้วยดุสิตเรสซิเดนเซ่จำนวน 160 ยูนิต และดุสิตพาร์คไซด์จำนวน 246 ยูนิต ความสูงอยู่ที่ 69 ชั้น ออกแบบในโทนสีนาค และเป็นอาคารที่สูงสุดภายในโครงการนี้เลยครับ ส่วนที่ 4 นะครับ โรงแรมดุสิตธานีกรุงเทพแห่งใหม่จำนวน 250 ห้อง ความสูง 39 ชั้น ออกแบบในโทนสีทอง โดยนำสถาปัตยกรรมเดิมของโรงแรมทั้งหมดมาปรับใช้ใหม่ ในส่วนของการเปิดให้บริการ ทางนี้ก็คาดว่าโรงแรมจะเป็นส่วนที่ก่อสร้างเสร็จก่อนนะครับ และจะเปิดให้บริการภายในปี 2567 ครับ ตอนนี้ผมอยู่ด้านบนของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ มองมาที่ภายในตัวโครงการในจุดนี้ก็มีคนงานที่ด้านในค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ ตอนนี้ผมอยู่ด้านข้างของถนนพระรามที่4 ก่อนจบคลิปในวันนี้ผมเองจะมีภาพแล้วเสร็จของตัวโครงการให้ทุกท่านได้ชมกัน จะเป็นมุมมองจากฝั่งของสวนลุมพินีนะครับสำหรับท่านใดที่เห็นว่าจุดไหนมีความคืบหน้าอยากให้ผมไปอัปเดตก็คอมเมนต์มาได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอเดี๋ยวผมไปจัดให้ชมอย่างแน่นอนครับ ท้ายคลิปแบบนี้ก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องเราก็ไปกดคำว่าขอบคุณได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ ผมเองก็จะนำรายได้ส่วนนี้ครับมาใช้จ่ายในการเดินทางมาใช้จ่ายในการพัฒนาช่อง ฝากด้วยนะครับคำว่าขอบคุณที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้ครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนเป็นโครงการอะไรก็รอลุ้นกันได้เลยครับ ถ้าคลิปนี้นะครับมีอะไรผิดพลาดไปผมขออภัยด้วยครับถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทยสวัสดีครับ